ล้วน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะฮะ
บอกแล้วถอยหลังหกล้ม
เรากำลังอยู่กับวัชรอนะครับ โดยมีเกมของทั้งสองท่านนะครับ ระหว่างอาจารย์บุญสืบพบกับ พี่แรมโบ้วัชรอนะฮะ
ไหน
พี่แรมโบ้วันนี้มาในมาดใหม่ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาได้ฝึกวิชาที่เขาหัวกัวสันหัวกัวกัวสันมานะครับ วันนี้ขอท้าทายกับอาจารย์บุญสืบ
เรียกยังมีดู
เกมเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไลฟ์สดในรูปแบบใหม่นะครับ อาจจะเห็นภาพที่แปลกตาท่านผู้ชมไปบ้างครับวันนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ คอมเมนต์อยู่ตรงไหนผมยังเมื่อวานครูแมนมาสอนให้ครับ แต่ว่า ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาตัว
อาจารย์อยากกินใช่ไหม
หลักเข้ามายังไงนะฮะ
ถ้าอาจารย์อยากกินผมให้กิน
โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยว เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับไลฟ์สด
อาจารย์ไม่กินเสร็จผมนะขู่ไว้ ก่อนขู่ไว้ก่อน
Hide chat view enter text for chat
กินเข้าไป
เราจะไม่ hide นะฮะโอเค show chat ท่านผู้ชมสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้นะครับพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตฮะ พิมพ์เข้ามาอินซีหน่อยนะครับตอนนี้
ทิ้งแล้ว
บุกเข้าไป
โอเค
ทิ้งแล้ว
โอเคครับ
ผมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เพื่ออาจารย์คนเดียว
ตอนนี้เรากำลัง stream ผ่านระบบ YouTube และ Facebook ไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม
เพื่ออาจารย์คนเดียวเลย
เพื่ออาจารย์คนเดียวเลยครับจาก
ตีลูกไปก่อน
โอ้โหพี่ส้มวันนี้ครับ สวัสดีครับพี่อินทรีย์จากคุณสันติสุธาคำคุณอริธิพรสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิโรจน์สุดธรรมนะฮะ
อาจารย์มาตายเลยอาจารย์ อาจารย์ไม่รอดนะทำมาอย่างเงี้ย
สักครู่หนึ่งนะฮะยังงงๆอยู่นะครับว่า จะเข้าไปในรูปแบบของ Facebook ยังไงที่แวนกดไลค์เมื่อวานนี้นะฮะ
เข้าถ้ำเสือเลย ไม่เข้าถ้ำเสือไม่ได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือเลย
งงๆครับงงๆสวัสดีคุณอินทรีย์ทุกท่านจากคุณปัญญาบุญพระ ภาพชัดไหมครับท่านผู้ชมภาพชัดไหมฮะ
ผูกไล่อ่ะ นี่นะผูกไล่ผูกไล่
เดี๋ยวขอสักครู่นะท่านผู้ชมครับ สักครู่ครับสักครู่เดียวครับ
รู้เก่า
จัดอุปกรณ์ไม่เสร็จคู่นี้เขาเล่นกันก่อนแล้วเนี่ย ก็เลยกลายว่าเราต้องเปิดไลฟ์ก่อนครับไม่ได้ครับคู่นี้ สำคัญครับทางขวานี่แลมโบ้นะแลมโบ้วัชลอ พวกอาจจะเป็นศึก สักครู่นึงนะครับ
นั่นแน่
อย่างรักและแน่
สวัสดีคุณปัญญาบุญพระครับสวัสดีทุกท่านเนี่ย
เกี่ยวไม่เกี่ยว
วันนี้อาจารย์เบิ้มมานั่งเป็น ประธานในการให้คำตัดสินของวันนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
อะไรอะกินไหมไม่กินไม่
โทษครับ อย่านะอย่า สักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
กินตรงนี้ก็ได้
ยังเปิดอุปกรณ์ไม่เสร็จ
อาจารย์จะทำอะไรผมอาจารย์
เออ
อาจารย์สืบเคยบอกไว้ครับตากดนี่แหละของดี
อาชิบหายแล้วกู
สวัสดีครับคุณเอกภูเก็ตนะจากช่อง YouTube เนี่ย
ตีให้แข็งก่อน
สวัสดีคุณกังต้าเทียนสวัสดีคุณอนันต์นาคำนะครับ ขอบคุณมากครับคุณอนันต์สวัสดีคุณวีรพงษ์พุ่มศรีใสเนี่ย โอ้ดีใจครับวันนี้ไลฟ์สดทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เนี่ยขึ้นหมดเลยนะครับ ขอบคุณน้องแมนมากครับที่ให้ข้อมูลความรู้มาเนี่ย คุณนครศรีสุขเนี่ยบอกว่าเดินดุดันมากครับพี่แลมโบ้ พี่แลมโบ้นี่แพ้เป็นพันแผ่นแล้วนะครับ ไม่มีคำว่ากลัวอยู่แล้วครับ ตาเดินของหมากสีขาวครับนี่ถูกกระหน่ำตีลุกอยู่ในวงล้อมของข้าศึก แต่ใจก็ยังสู้อยู่นะพี่แรมโบ้น่าคาดว่าจะตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะ รอแป๊บหนึ่งครับ พี่แรมโบ้สวัสดีคุณเล็กนคร สวัสดีคุณพีรพงษ์พุ่มศรีใสครับนี่เป็นการไลฟ์สดผ่าน YouTube และ Facebook ครั้งแรกของอินทรีเนี่ย
รู้รู้เห็นเห็นเห็นปล่อยยังอ่ะ ปล่อยยังอ่ะนี่เอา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 
สวัสดีคุณเล็กนคร
เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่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  อะไร
คู่นี้ครับพี่ส้มนะฮะฝั่งขวาเนี่ย หรือพี่แรมโบ้นั่นเองครับ
ไม่ไหวนะครับ ของเรือนมารับไม่ได้เลย
กินเข้าไปนี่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 
ลวก
ติดไปนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้านี่เลยเอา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 
ไอพี่ฟานแกหลับในรถเหรอ พี่ฟาน
ดูเล่นตะกา
เนี่ยมีโต๊ะจอด
ไปดูเล่นตะกา
อ๋ออยู่เรื่องสกามันร้อน
อาจารย์บุญสืบมักจะบอกพวกเราเสมอๆนะครับว่าตากดเนี่ยแหละของดี
ลุกเข้าไปก่อน
เดี๋ยวมาดูนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว
ตอนนี้ไม่ดีแล้วนะสำหรับพี่แรมโบ้
ลุกเข้าไปอีกเอา
ไม่ค่อยชัดนะครับจากคุณลุงเจียง เอส เจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Network Connection ไม่ดีตอนนี้นะฮะไลฟ์สองระบบพร้อมกันเนี่ยตอนนี้สักครู่หนึ่งฮะ
มีถอยแก
มาครับช่องเราช่องเล็กเนี่ยเน็ตก็ไม่ได้แพงครับอยากเจอม้าซ้ายจันเบิ้มนะครับจากคุณอนันต์ นาคำหรือม้าอนันต์ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นันชุมพร จำได้ไหมพ่อจำได้ไหม สักครู่หนึ่งไกลไปนิดนะครับจากคุณอำนวยเกษรนะครับ
อ้าวไม่กินแล้วอีก
ไม่กินจะทำจนจะไปกินไงอ่ะ
อืม
ตาเราทำจนไม่มีกินตัวนะ
โอ้ย
กินตัวนี่ถือว่าเชยนะพี่บอมนะ
ร้อนจริง
ดูเลยพระรามจะเข้าโกรธอยู่แล้วจะเข้าแต้มพระรามเข้าโกรธอยู่แล้ว
สักครู่นะฮะ งี้โอเคไหมครับท่านผู้ชมครับโอเคไหมจอไม่ขาดเนี่ย ผมกำลังไล่เช็คระบบอยู่นะครับสักครู่หนึ่งเนี่ย
ไม่โอตอนนี้เริ่มไม่โอตอนนี้เริ่มไม่โอ อ่ะ ไม่ให้ทางนี้
ยังไงก็ต้องพระรามเข้าโกรธ
ไม่ให้ทางนี้จะไปทางโน้น
เอาท่าเข้าโกรธให้ได้
จะเป็นสื่อบอกจะเอาท่าเข้าโกรธให้ได้ครับ
การสื่อทรมานทรกรรมเราจริงๆเลย
นี่ครับพี่แลมโบ้บอกอย่าทรมานผมเลยนะ
อ่ะแล้วคุณเราจะไปไหนเนี่ย
โดนล้อมไปสี่ทิศเลยนะพระรามเข้าโกรธ
โอ้โหรอไปสี่ทิศอีกแล้ว เอา
ดิ้นดิ
โทรศัพท์ก็พร้อมใจกันดับหมดแล้วตอนนี้
โอ้โหแกไม่ได้ หนีไม่ออก
เย็นจิตเหรอ
ตอนนี้พัดหลีหมด
โอ้ยเฮียจำได้นี่ เอ่อพศไหนน้องซึ่งพศไหนเนี่ย
ไม่ได้ หมดแล้วจานแก้ไม่ได้
หาจำพศจำพศได้ไหม
หมดทิศแล้วนะ
ครับแก้ไม่ได้เลย
ตอนนี้ครอบครัวเป็นไงบ้างเนี่ย
เมย์มาช่วยดิเมย์
เมย์จะช่วยยังไงพี่เบย์ตัวไม่รอดเลย
เฮ้ยเมย์เมย์
กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อนโดบก่อนขอบีก่อน
เมย์
อินซีแต้มจริงร้ายมากจากคุณณัฐวัฒน์ศรีไพศาลขอบคุณมากครับ เมื่อคืนทุบโอ้โหฟุกครับที่ธวัฒน์เนี่ยฮะ ฟุกครับแมนเขาอ่อนอ่อมมือให้ฮะ
อารมณ์
ก็ขอฝากงานของผมนะเขกปะทะโขกนะอีกไม่นานนี้ครับ ได้ใส่กับครูแมนแน่ครับ ไปเช็คไปไหนเนี่ย
ถอยเรียบเรียบ
ตอนนี้นะครับ YouTube ชัดทั้งภาพและเสียงเลยครับจากคุณเอกภูเก็ต คุณถนอมศักดิ์ศรีไพบูลย์สวัสดีครับคุณครูชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับ จอไม่ขาดกระดานไม่ตกนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รอแป๊บนึงนะฮะเรากำลังเครื่องชาร์จแบตอยู่นะครับเดี๋ยวรอเปิดโปรแกรมนะฮะ <coughs> เกมนี้พี่ส้มนั้นเปิดเป็นม้าขวาสเปซสปะนะฮะ
ถูกต้องครับ
พบกับ ม้าเทียมไร้พ่ายใจบุญสืบกระบวนท่าที่สี่ ชัดเจนครับจากคุณครูระคุณประมุขบุญพัฒนาบอกว่าวันนี้แลมโบ้ ไม่ไปจับหวยเหรอครับจากคุณประมุข อันนั้นคนละแลมโบ้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แลมโบ้อีสานนะไม่ใช่นะ อันนี้พี่แลมโบ้วัชลอครับ ตาเดินของมาร์คสีขาว
อาจารย์ก็อยู่ดีกินดีเกิน
พี่แลมโบ้เขาบอกว่าอาจารย์บุญสืบทำไมถึงอยู่ดีกินดีเหลือเกินต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาบ้างซะแล้วครับ
ไม่ดูผม
คุณหัวใจบุญสืบบอกว่าตากดเนี่ยแหละของดี
ไม่มีหลบตา ยืนอยู่นะ
ตากดเนี่ยแหละของดี
ยืนยันเลิกกับตากด
อาจารย์สืบบอกจะยืนให้เลิกไปเลยครับ
หลบไปก็เสียไปหนึ่งทีเดินเสียดายหนึ่งทีเดิน
ครับอาจารย์
กินไว้ก่อน
กินตัด ไรทองระเบิดถ้ำกินตัดแต้มนี้ครับตั้งแต่ที่จอจานห้า อาจารย์บุญสืบใช้โคนกิน พี่แรมโบ้เสริมโคนอัดเข้ามาอีกครับ เกมหนักจริงๆวันนี้ไลฟ์สดในรูปแบบใหม่นะครับมีภาพและเสียงชัดเจนครับเห็นภาพนักกีฬาส่วนตัวด้วยเนี่ย
อากดของดี
ได้รู้ใครเป็นใครครับอาจารย์บุญสืบวันนี้ปิดบังใบหน้านะครับเป็นนักรบนิรนาม ส่วนพี่แรมโบ้นั้น ตอนสู้กันพาโพกหัวหลุดครับตอนนี้ก็เลยต้องเป็นชุดนี้ท่านผู้ชม ตาเดินของหมากสีแดงเดินเรือตำแหน่งที่ขอไข่แปด อาจารย์เบิ้มนั้นบอกว่าอืมน่าติดตามจริงๆสำหรับคู่นี้ ใช่ป่ะ อืมอาจารย์เบิ้มหัวเราะอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่โลโก้สปอนเซอร์เพิ่มวันนี้เพิ่งทำเป็นนะฮะขออนุญาตด้วยครับแลกหมัดครับจากคุณสรวุฒิ
ก็ต้องระวังตากดให้
สาลี
ถ้ามันไม่มีอะไร เราเราจะได้ความเร็ว
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook นะฮะ จนตอนนี้ครับ YouTube นั้นกดเปิดสร้างรายได้ได้แล้วแต่ผมยังไม่เปิดนะเพราะเปิดไม่เป็นนะฮะยังเปิดไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวรอถามน้องแม่อีกทีหนึ่งนะครับ
กินให้มาขึ้นมาไหม
อาจารย์สื่อบอกกินให้ม้าขึ้นมาเลยดีไหม
ตามน่าสนใจ
อาจารย์สื่อบอกว่าแต้มน่าสนใจครับ
นะ
เจ็ดมา
กินแล้วต่อมา
แปดไป
ปรากฏของดี
มาวิ่งผมไปเรียกมาวิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวสักครู่ครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าปลั๊กจะไม่ใช่
รอดแล้ว
อย่ายุ
สิบสองเอา สิบสามเอา สิบสี่
พี่รอดไปดิพี่รอด เป็นไร
มาไปก็สวยนะ
สิบสี่
มันกินแล้วต่อมา กินคนแล้วมาไม่ต่อ
มาเป็นลิงกระดาษก็สวย
สักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชมครับ
แต้มนี่แต้มดี
ได้ได้
สิบห้า
เกาะเกาะเกี่ยวเกี่ยว
โอ้โหพอดี
อาจารย์สืบบอกว่าก็ก็เกี่ยวเกี่ยว
เกาะแล้วเลย
นี่ครับอาจารย์สืบต้องถามอาจารย์เบิ้มนะครับ แต่นี้
ซ้ายทีขวาทีนะ
ปรึกษากันครับ กรรมการอย่าลุมเลยครับ กรรมการ กรรมการลุมไม่ได้นะครับในกรรมการลุมไม่ได้นะครับ
เขายังมาไม่หยุด
อาจารย์สืบบอกว่านี่ขนาดห้ามเขาแล้วเขายังมาไม่หยุดเลย
บอกเลย
มาเรียนมาเป็นลูกศิษย์เดี๋ยวจะสอนให้ทุกเรื่องครับจากคุณเสก
ไป
คุณอนันต์บอกว่าเมย์จัดศึกศิษย์อาจารย์เหลียงปะทะม้าซ้ายอาจารย์เบิ้มหน่อยได้ไหมครับ
สนุก
ท่านผู้ชมอยากดูอาจารย์เบิ้มปะทะอาจารย์เหลียงครับ นะครับไม่ไม่อยากทำเขาใช่ไหม
ไม่สู้
อ๋อไม่สู้เขาอาจารย์เบิ้มบอกว่าขอไม่สู้ครับวันนี้ จากคุณม้าอนันต์นะครับ นี่พี่ดัมโบ้ถามว่าอาจารย์สืบเข้ามาทำไม
มาทำไม
เดี๋ยวอาจารย์สืบเขาจะตอบให้ครับ
มากินเบี้ยใช่ไหม
หลายอย่าง
อาจารย์สืบบอกมาหลายๆอย่าง
อนันต์สุรา
ครับนั่นอันนั่นอัน นั่นอันเขามาแซว
ตัดกำลังอาจารย์ด้วย
นั่นนันสุราษฎร์ นั่นนันจำหน่ายว่า
เอาคืน
จุฬาด้วยนะกินตัดอ้าวเรียบร้อยครับคืน
เดี๋ยว
คืนคืนเข้าไปพี่คืนเข้าไปอ่าคืนเข้าไป คืนเข้าไปครับ คืนเข้าไปนะ วันนี้พี่แรมโบ้ก็มาศึกษาวิชากับอาจารย์บุญสืบ
สาเหตุที่ไปปั้มกินตัวริมเพราะไอ้ตัวริมเนี่ยทำให้ม้าเราลงไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นจะไปกินออก
ไม่เป็นไรนะผมผมก็ตรงนี้ก็ได้ผมลุกไปเงี้ย
อาจารย์แรมโบ้เดินเรือ
ปังเข้าไปแล้ว
อาจารย์สืบขอฟาดหนึ่งทีครับ
ฟาดด้วยฝ่ามือ
ฟาดไปเลย
ฟาดด้วยฝ่ามือคุณกูรูคาเฟ่บอกว่าอาจารย์เบิ้มสิทธิ์แหยมเนี่ย จากคุณกูรู
เอ๊ะมีอะไรเปล่าดู
ไม่มีไม่มี
ตาเดินของหมากสีขาว
อันตรายเปล่า
เอาม้าขึ้นไปอีกตัว
อันตรายเปล่า
หนักๆทั้งนั้น
สีส้มนี่แกสู้จริงๆครับ
นะโผเข้าไปอย่างเดียว โผเข้าไปหาอย่างเดียว
อันตรายเปล่ามีอะไรเปล่า
อาจารย์สื่อบอกโถมเข้าไป อาจารย์เวลาบุหรี่ไหมครับบุหรี่หมดป่ะครับอาจารย์ ซื้อบุหรี่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรผมกินเรือ แต่ห่วงเรือไหมเรือ
ดูแลอาจารย์ครับดูแลอาจารย์
แดงแดงใช่ไหม
ระบุ หนีเลย
ไปเซเว่นแป๊บเดียว กินพวกข้าดิ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอทำหน้าที่ลูกศิษย์ก่อนนะฮะ ดูแลอาจารย์ก่อนอ้าวกินเข้าไปแล้วจากคุณณัฐวัฒน์ศรีไพศาลคายมาจากคุณประมุขครับ
ดูสีเดินยิ้ม
ดึงกลับแทบไม่ทันจากคุณณัฐวัฒน์ศรีไพศาลเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวผมมานะฮะ
ไปที่สุดเลย
ตามเข้าบียิ่งถอยยิ่งได้ใจ ตามเข้าบี สนุกสนานคืนเก่ง
คนเดียวเลย
ดึงกลับแทบไม่ทันนะครับอีแบมโบ้
ตามเข้าบี
มีเก่งๆไหมครับจากคุณธงชัยตาใจเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ
บี้มันเข้าไปอย่างเดียวนะ บี้เข้าไปไม่ให้
กินม้าฟรีเราอย่างเดียวเลย ไม่กิน
ไม่กินก็ต้องกินม้าผมก่อน
กินม้าแล้วผมจะไปไหนเนี่ย
ไปไปชิ่งเข้าชิ่ง เอาไปปิดบังคลองเรือ เฮ้ยเขาไม่ยอมเขาทิ้งโคนเลยนะ
เอาคนเราไปไหน
เขาไม่ยอม
เดี๋ยว เดี๋ยวจุดระบบ เอ๊ยยังไงเนี่ย
แต่ว่าครับอย่ามงมาก
มันจะมง ผมมงเนี่ยผมหนีอยู่เนี่ย เอ๊ะดูยังไงว่าผมมงผมหนีอยู่เนี่ย
ไม่มีจะแดงขาวไม่เห็นมีนะแต่ว่า
ลายเข่งเหรออาจารย์ ลายเข่งพอดี
เอากินกินก็ต้องไปชิ่งก่อน ถ้าไม่กินก็อยู่ไม่ได้เลย
เล่นแท้ต่อมา เหรียญหน้าไล่นะ เอ ไอ สามหนึ่งอ่ะแบบ เอ ไอ เป็นว่าแบบ เอ ไอ อ่ะ เป็น เอ ไอ มาออกแล้วไล่สามหนึ่ง
เราก็เต็มใจอยู่แล้ว
มีการจรเลย
ตกลงติดเรือป่ะเนี่ย ไม่ติดนะ
ใช้วิธีกิน
ไม่เอาเฮียไก่สดไม่เอาเลยแต่ติดเรือไม่เอา ไก่สด
อ้าวเรือเราไปไหนเนี่ย
ไม่มีอะไรขึ้นได้
กินอะไร กินตรงไหนจ๊ะ ไปไหนนั่น นั่นแน่ เออ
ลุกอยู่
เล่นตะกา
ฮะ
เล่นตะกาเขาเหรอ
เปล่านั่งมันมีลม ร้อนผมหาที่นอนง่วง
เนี่ย
เดี๋ยวลุก
ชูศรีเชิญยิ้ม
กินอย่างเดียวเลย
ไม่ทำใช้วิธีกิน
กินเล็กที่ลูกโยจะเปิดลูกไปไหน
ยอม
วันนี้มีเด็กเด็กมาซ้อมเหมือนกัน
ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอก่อนกำลังเรียนอยู่
ไปไหนอีก
แต่ว่าเด็กติด โบ๊ทเข้าใจง่ายนะเดินเดิน โบ๊ทอ่ะ
ครับ
มัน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  ฐานของใจ ว่ามันไม่ได้เล่นนานก็ลืม